Welcome to Primmy and Mom Channel สวัสดีค่ะหนูชื่อปิมี่ค่ะและแม่เตี้ย
นะคะสวัสดีค่ะก็หลังจากคลิปที่ผ่านไปเรานำเสนอเสื้อที่เป็นเสื้อกะเหรี่ยงใช่ไหมคะนี่แม่เตี้ยก็
เสื้อ
ตัดแล้วเย็บแล้วเรียบร้อยนี่ของแม่เตี้ยนะคะใส่ให้เก๋ก็ใส่กับกางเกงยีนนะคะอันนี้ได้ความอนุเคราะห์มาจากพ่อปูนะคะเชื่อว่าหลายหลายคนมีผ้าพันคอในบ้านเยอะมากและหนึ่งในนั้นก็คือแม่เตี้ยนะคะ เราก็จะมาทำเป็นชุดแสก
แม่
นะคะอาหารเล่นก่อน
หนูอยากได้ชุดแสกได้ไหม
ได้ค่ะนี่นะคะ
แม่ทำให้หนูแม่ทำให้แม่ทำอันนี้ให้หนูไหมเป็น
อันนี้เป็นผ้า อ่ะแล้วก็
แม่ทำเป็นเสื้อหนูได้ไหมคะ
ได้อันนี้ทำเป็นชุดแสกเพราะว่ามันมีฟุ้งฟิ้งข้างล่างด้วยแล้วก็
อันนี้ของ
อันนี้ของหนูอันนี้แม่เตี้ยจะทำเป็นเป็นชุดแสกให้ปิมี่นะคะแล้วก็ผ้าขาวม้านะคะ
แม่ทำเป็นชุดแสกอยากให้โดนที่เป็นฟิงฟิง
อ่าเดี๋ยวมาดูกันหลังจากที่เย็บเสร็จว่า
แม่
จะเป็นอย่างไร เฮ้ เวลาที่เราผิดพลาดนะคะสำหรับการไม่ได้สร้างแพทเทิร์นหรือรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคก็ค่ะเลาะค่ะเลาะเลาะเลาะ เลาะเอาทำไมค่ะก็เราทำได้เรามีเวลา นะคะ สำหรับคน เย็บผ้ารู้ค่ะแล้วผ้านี่เป็นอะไรที่ แล้วสำหรับผู้สูงอายุก็จะมีปัญหาค่ะเพราะมองไม่ค่อยเห็น ร้อยเข็ม เลาะผ้านี่เป็นอะไรที่แบบสุดค่ะสุดอ่าโอเค